โรงเรียนเพียงหลวง 13 ประชาบำรุง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หนองคายเขต 2 ขอเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ สำหรับโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้ชื่อผลงาน รักชาติ มีคุณธรรม น้อมนำพระราชปณิธาน สืบสานงานพระราชดำริ ความเป็นมาและความสำคัญ พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งหมาย และหลักการของการจัดการศึกษา ตามพรบการศึกษาแห่งชาติ โรงเรียนเพียงหลวง 13 ประชาบำรุง ได้พัฒนารูปแบบบริหารจัดการนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้ชื่อผลงาน รักชาติ มีคุณธรรม น้อมนำพระราชปณิธาน สืบสานงานพระราชดำริ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติด้วยรูปแบบเพียง 13L Model โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างและพัฒนานวัตกรรมสู่โรงเรียนที่เป็นเลิศ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม มีวินัย 3. เพื่อพัฒนาความเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา และมีส่วนร่วมในการสืบสานงาน พัฒนาตามรอยเบื้องพระยุคลบาทอย่างยั่งยืน เป้าหมาย เชิงปริมาณ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน95%เข้าร่วมกิจกรรม เชิงคุณภาพ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม จริยธรรมเป็นคนดีของสังคม มีวินัย เป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา และมีส่วนร่วมในการสืบสานงานพัฒนาตามรอยเบื้องพระยุคลบาทอย่างยั่งยืน กระบวนการพัฒนาวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยใช้รูปแบบเพียง 13L Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งมีแนวคิด ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดเชิงระบบ เพียง 13L Model ผลการปฏิบัติตามโครงการที่ออกแบบไว้ ประสบผลสำเร็จไปตามจุดประสงค์และเป้าหมาย ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับ ต่อผู้เรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะชีวิต ตามแนวพระบรมราโชบาย ต่อครู ปรับบทบาทจากผู้สอน เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ตามแนวทาง ครูดีมีอุดมการณ์ ต่อผู้บริหาร มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนและขับเคลื่อนนโยบายอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมวิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงกับพระบรมราโชบาย ต่อชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาคุณธรรมในเด็ก ทำให้โรงเรียนกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาท้องถิ่นตามแนวทาง โรงเรียนเป็นของชุมชน บทเรียนที่ได้รับ การปลูกฝังคุณธรรมจำเป็นจะต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม 2. ความร่วมมือของทุกภาคส่วนเป็นหัวใจสำคัญ 3. กิจกรรมที่จับต้องได้และสอดคล้องกับบริบทโรงเรียน 4. แนวพระราชดำริเป็นแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้กับการดำรงชีวิตได้จริง 5. การมีแกนนำนักเรียนช่วยขับเคลื่อนกิจกรรมจะเป็นไปด้วยดี ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินโครงการให้เป็นรูปธรรม และเกิดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือของหลายภาคส่วน ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยแต่ละหน่วยงาน องค์กร บุคคลต่างมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล การเผยแพร่นวัตกรรมและการยอมรับ มีการร่วมการจัดกิจกรรม จัดนิทรรศการต่างๆ กับหน่วยงานภายนอก มีการเผยแพร่ให้กับสถานศึกษาอื่น และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน การขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นวงกว้าง และมีความยั่งยืนนั้น ไม่สามารถทำได้โดยสถานศึกษาเพียงลำพัง แต่จำเป็นจะต้องอาศัยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการขยายผลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สามารถนำแนวปฏิบัติที่ดี ไปใช้ต่อยอดในสถานศึกษาอื่น ๆ และเกิดเป็นประโยชน์ในวงกว้าง ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ ควรปรับใช้ตามบริบทของแต่ละสถานศึกษา โดยเน้นกระบวนการปลูกฝัง และการลงมือปฏิบัติจริง จะต้องมีการสร้างระบบที่ทำให้เกิดความมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการพัฒนาเครื่องมือ และแนวทางการประเมินผลเชิงพฤติกรรม สร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเครือข่าย มีการขับเคลื่อนสู่นโยบายของโรงเรียน และต่อยอดเป็นนวัตกรรมของโรงเรียนหรือชุมชนต่อไป
คือเพียงหลวงที่ห่วงใยเรา